เอ็นฟาโกรเอพลัส360ไมพลัส DHA ผ้าอ้อมเด็กเมอร์ลี่
มีคำกล่าวที่ว่า Children see Children do แปลว่าเด็กเรียนรู้จากการสังเกตมากกว่าการสั่งสอน ดังนั้นการปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับเขา คือการกระทำสิ่งดีๆให้เขาเห็น เขาจะได้เรียนรู้ทั้งความคิดการกระทำและพฤติกรรม ซึ่งพ่อแม่ของเด็กๆ KidZaa ทั้งหลาย ได้ทำสิ่งนั้นให้เราเห็น เช่น น้องนายที่เท่ตามคุณพ่อมาเลยใช่ไหมเนี่ย บอกได้เลยครับบ้านนี้ของมีค่าไม่หายขโมยเข้าไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่าล็อกทั้งบ้านครับ เดี๋ยวนะครูซ่า นายต้องนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม่ใช่เหรอ
อย่างนี้หมายความว่าอะไรครับพี่เมกครับ
อะไรคะ
อย่างนี้ก็ไม่ต้องตัดสินครับเข้ารอบ
มนต์ของกีตาร์สกัดครูซ่าลงมาแล้วครับ น้องนายว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป
ดูเป็นนักกีตาร์ลีลาสะอาด
ครับผมหล่อมีสไตล์ขอเสียงปรบมือ
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสู่ใจเหลือเกิน ขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
อ๋อเป็นเด็กที่มีความตั้งใจสูงที่สุดที่ผมเคยเห็นมาในการร้องเพลงถึงแม้ว่าโน้ตจะไปไกลแล้ว
นะ
เนื้อต้องมาให้ครบ
ถูกต้องฮะ
ครับผม
ใช่อันนี้ต้องให้เขานะในความพยายาม
ไม่ปล่อยเนื้อให้หลุดครับผม
เลย
แม่น้อง
ใช่ รวมกันน้องอีนี่
ผสมไปเลยโอ้จำได้น้องเป็นแฟนคลับ
คุณเป็นแฟนคลับดูน้องอินนี่
ตาย
ไหนมาทำข้างๆกันครับผมเชิญพี่อ้นครับ
เอาไป ไหนโอ้ตัวจริง
แฟนคลับน้องอินนี่แต่ว่าเคยดูต้องทำยังไงน้องอินนี่ต้องทำยังไงคะ
จิ้มแก้มด้วย
จิ้มแก้มทำเสียงแบ๊ว
ก็ที่ราทีที
ก็ไม่ใจที
เอามาก็เรามาตัดสินกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ครูซ่าครับจะเลือกหรือไม่เลือกน้องเพลงครับ
เลือกหรือไม่เลือกครับแม่เรียกได้ว่าสิงทั้งพี่ป้างแล้วก็น้องตั๊กแตนอยู่ในร่างเดียวกันโอ้โห ครูซ่า
สรุปว่าครูซ่าไม่เลือกนะครับขอเสียงปรบมือกับน้องมาริโอ
เอาละครับวันนี้มีโชว์มงเห็ดแน่นอนครับ
นี้ จะอีกไก ไหม จากมือเธอนั้นไปสู่ใจ ฉันไม่รู้ว่ามันจะนานเท่าไหร่ เพราะมันดูแสนจะยาวไกล ไกลสักเพียงไหน ฉันไม่รู้ว่ามันจะนานเท่าไหร่ ฉันเองก็พบจะก้าวไป จะไปสู่กากใจของเธอ อาตู โคราซอ
ชอบน้องโอมากเลยครับ นั่นคิ้วหรือขนหน้าแข้งครับเข้มขนาดนั้นเนี่ย
เก่งมากงั้นเรามาตัดสินกันเลยดีกว่า
โอเค
ครูซ่าครับครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องมาริโอครับผม
เลือกหรือไม่เลือกครับ เดี๋ยวกินเห็ดในรายการแล้วตัวโตโชว์ท่อครูซ่า
น้องโอ
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานเว้นไปบางบอนเมื่อวานเว้นไปบางบอนสาวสาวงามงอนบอกบอยบางกอนใช่ไหมเนี่ย
น้องกาก้า
ใส่ทองขับแว่นปากแดง
ถือเป็นเพลงยอดฮิตในรายการ Kidzaaa ไปแล้วครับตอนนี้ติดชาร์ตอันดับหนึ่งแล้ว
รถโดดคนดีพี่ไม่โชว์ข้าวทอบึ้มพี่ยาวก้อยเห็นกัดฟัน
จะมา featuring คู่กันเลยครับ น้องโอและกาก้า ท่อคู่ซ่า
ให้พบกับสาวน้อยคนต่อไปของเราเลยนะครับน้องแอนจี้
คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง คนมีความรักมักจะไม่ทำหน้าตาบึ้งตึง คนมีความรักมักจะชอบทำแววตาหวานซึ้งอย่างที่ฉันเป็นตอนนี้อย่าถือสาแต่ขอนิดนึง
ท่อคู่ซ่า
ขอเสียงปรบมือให้กับ Kidzaaa คนต่อไปนะครับเป็นหนุ่มหล่อน้องโมโน
นี่จะเป็นภาษาเล่นเครื่องเสียงนี่เขาเรียกว่ามีข้างเดียวนะครับกับน้องโมโน
ผมชื่อโมโนครับ อายุ5 ขวบ 9 เดือน 16 วัน
โอ้โห เป๊ะเลยเป๊ะเลยเป๊ะเลย
พรุ่งนี้ก็เป็น 17 วันใช่ไหม
ครับผม
น้องโมโนนี่เรียนเปียโนเนี่ยมากี่ปีแล้วครับที่จะมาโชว์วันนี้
เรียนตั้งแต่2 ขวบ 11 เดือนครับ
โอ้
พี่สาวมาทางนี้หน่อยได้ไหมครับ
โอ้ พี่สาวมาทางนี้หน่อยได้ไหม
ไปเลยลูกโมโนโอ้โหเรียกพี่สาว
พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่หญิงมาไล่จับ จะยับเอาผมไปเป็นแฟน ลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมรักพี่แล้วครับ จะรักพี่ไม่มีนาย บ่อยากเป็นน้องชายแล้วล่ะ
ลูกชายความสามารถเล่นเปียโนครับ ส่วนคุณแม่เล่นเปียแชร์ครับ
สาวก็ยิ้มปริเลยสิคะ เก่งมากโมโน
น้องโมโนมีแฟนยัง
ไม่มี
ไม่มี แล้วถ้าเกิดมีแฟนเราจะใช้เปียโนจีบแฟนไหม แน่นอน
พี่แนะนำให้แบกคีย์บอร์ดจะเบากว่านะครับ
สาวแล้วล่ะ
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นรู้แน่นอนเนาะ
พี่สาวไปนั่งแล้วนะ
อันนี้ต้องถามคนนี้ครูฟ้าใสครับ เล่นเปียโนนี่เป็นไงครับเมื่อกี้
เก่งมากค่ะ จริงๆเพลงนี้เนี่ยเกรด3แล้วครูก็เคยเล่นตอนเด็กๆ
ใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ยครูซ่าครับสรุปครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องโมโนครับผม
เลือกหรือไม่เลือกครับกับน้องโมโนโอ้วิ่งลงมาเป็นพุ่งเหลาชาย แน่นอนครับ น้องโมโนว่าที่ซุปตาเด็กคนต่อไป
เป็นไงบ้างความรู้สึกโมโน
มันก็ไม่ได้ตื่นเต้น
เพราะว่าไงทำไมถึงไม่ตื่นเต้นครับ
ก็คือ ตอนเรานั่งบนเปียโนแล้วเราก็ตั้งสติแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ วางมือให้ถูกแล้วก็เล่นเพื่อนๆครับ จะทำอะไรต้องมีสมาธิ ให้ได้เหมือนโมโน
ยอดเยี่ยมไปเลยครับน้องโมโน เรื่องของสติและสมาธิไม่ใช่แค่เด็กๆเท่านั้นนะครับ ผู้ใหญ่ก็นำไปใช้ได้ด้วยเหมือนกันครับ
ส่วนในวันนี้ของเด็กๆ สนุกและหลากหลายมากครับ
เราค้นพบเด็กที่มีความเป็นธรรมชาติ มีเสน่ห์ และมีความสุขบนเวที พร้อมที่จะเข้ามาอยู่ในโรงเรียน Kidzaaa ของพวกเราแล้วค่ะ
และนี่เป็นอีกครั้งที่เราได้เห็นว่าเด็กๆเขามีศักยภาพในการเรียนรู้มากมายนัก เราแค่เริ่มต้นจากการเข้าใจธรรมชาติของเขา สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้เขาซึมซับ จากนั้นเราจึงส่งเสริมศักยภาพในสิ่งที่เขาสนใจ เท่านี้เราก็จะได้เด็กซ่าที่มีคุณภาพในด้านต่างๆ มากมายแล้วล่ะครับ Kidzaaa The Audition ขอเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนด้วยนะครับ
และวันนี้นะครับความสนุกของเราก็หมดสิ้นลงแล้วนะครับ ก่อนจากไปวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับไอศครีมแพทป๊อปช็อกกี้ช็อกกี้ครีมช็อกโกแลตผ้าอ้อมเด็กเมอรี่ AIS และ e n f a g o A+ อย่าลืมนะครับสามารถติดตามความสนุกความซ่าของเราเด็กๆ ได้ในรายการ Kidzaaa นะครับ วันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ
Down up down down up down down up down down up มาขยับกัน มามามาคิดซ่าด้วยกัน มาเคลื่อนไหวมาออกสเต็ปกันนะ ก็อวดว่าเราเป็นเด็กแข็งแรงสุดซ่า
และ Kidzaaa ยังมีข่าวดีสำหรับน้องๆวัยไม่เกิน 10 ขวบ กับโครงการ Kidzaaa ซุปตาบ้านนา โดยชวนน้องๆที่รักเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจ ส่งคลิปร้องเพลงลูกทุ่ง ร้องเดี่ยว ร้องกลุ่ม หรือแห่แหนกันมาทั้งโรงเรียน ยันเหมากันทั้งหมู่บ้านก็ได้นะครับ ซึ่งคลิปที่โดนใจจะได้รับคัดเลือก และได้ทุนการศึกษาคลิปละ 3,000 บาท ใครที่ลูกคอ 7 ชั้นสั่นจนอยากจะร้องแล้ว อัดคลิปส่งมาที่ Facebook KidzaaaTV หมดเขต 30 พฤศจิกายนนี้
ข้างโรงแก้วและจุมพิตที่ริมฝีปากของเจ้าสโนไวท์ เจ้าชายพาเจ้าสโนไวท์กลับไปยังปราสาทของพระองค์และครองรักกันอย่างมีความสุขตลอดไป
Number one, number one, number one. เธอคือ number one, number one, number one. เธอคือ number one, number one, number one, number one.
ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว กอดฉันไว้เธอ
Lovely
นี
น่ารัก่มากเลย